ก็ขอให้ใจเย็นนิดนึง
อ่าอ่าอ่าให้เวลาเรานิดนึง
นะฮะถ้าใจเย็นๆเนี่ยสำหรับรถมือสองเนี่ยผมบอกเลยว่าได้รถสวยแน่นะครับ
ใช่ สวยแน่นอน อืม
รถสวย
รถดี
เลขไมล์น้อย ซื้อกับเจ้าของโดยตรงนะครับถ้าแบบนี้มีเวลาให้นะไม่ผิดหวังเหมือนคันนี้
เหมือนคันนี้ อืมเหมือนคันนี้
คันนี้นะครับเจ้าของอยู่บางแสน
อืม
ไม่เคยขี่มอเตอร์ไซค์มาก่อน
อืม
ผมก็หาให้เขานะครับเป็น T 120 ปี 2018 17 หรือ
อ่า อืม
18เนี่ยแหละนะฮะ
อืมอืม
เลขไมล์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 3,000 กิโลพี่
น้อยวิ่งน้อย
มือเดียวป้ายแดงด้วย
มือเดียวป้ายแดง
นะครับสภาพทุกอย่างนี่เรียกว่าสวยเลย
อืม
นะครับแล้วก็เอามา custom เรียกว่าเป็น step 2ละ
อืม
มีเปลี่ยนไฟหน้า
ไม่
ไมล์แผงคอ
ทำสี
ตัดท้ายแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของการทำสีด้วย
อืม
อันนี้ลูกค้า reference มาเองเลยนะฮะ
อืมอืม
อยากได้โทนสีประมาณนี้นะครับเป็น two-tone ออกสีเทาตัดกับน้ำตาลแล้วก็สุดท้ายเขาบอกว่าคุณแอมอยากให้เบาะเนี่ยเป็นสีน้ำตาล
อืม อืมอันนี้
เอาน้ำตาลเข้ม
มันดูเยอะไป
แต่พอสุดท้ายพอเอาเข้าจริงๆเนี่ยพอเรา
เอามาวางแล้วอืม
เอาเบาะน้ำตาลเนี่ยนะฮะเอามาลองวางดูฮะเพื่อนๆดูมันแย่งซีนกันสีมันจะเยอะไป
มันดู มันแย่งกันไปหมด อืม
แล้วก็พอเอาสีดำมาทาบแล้วก็วิดีโอคอลให้เจ้าของรถดูก็สรุปมาแล้วว่า คันนี้เอาเป็นสีดำน่าจะสวยกว่า
อืมนั่นแสดงว่าเวลาสมมุติว่าแอมเลือกรถให้ปุ๊บหารถให้เสร็จมา
ครับ
custom ให้เสร็จเรายังช่วยดูแลเรื่องของรูปทรงเรื่องของความสวยงามอีกทีนะ
ถูกต้องเพราะว่าเจ้าของรถเองก็ไม่เคยเจอผมมาก่อนนะเขาก็ติดตามเราทั้งในเพจทั้งใน
นะ อ่า
TikTok เนี่ย เรามีหน้าที่หารถให้ลูกค้า
เราเหมือนเป็นดีไซเนอร์
ให้ดีที่สุดครับ
อืม
แล้วก็คุยกับเขาให้จบว่าเขาอยากได้แบบไหนเราก็จะทำให้เขาออกมาดีที่สุดตามที่ฝันของเขาวาดเอาไว้หรือว่า reference ที่เขามีอยู่ในหัว
คุม อืมอืม เราคุมคอนเซปต์
จนออกมาใช่จนคุมออกมาให้กลายมาเป็นรถสักคันหนึ่งตามที่เขาอยากได้
อืม อืมอืม
80% ด้วยซ้ำไปพี่อู๊ดซื้อรถไปเนี่ยแทบจะไม่ได้ขี่นะส่วนใหญ่ก็มีความสุขมองก็มีความสุขแล้ว
อืม อ่า ใช่ ได้เช็ดก็พอแล้วอืม
ใช่แล้วก็ถามว่าขี่ไหมก็ขี่บ้างนิดๆหน่อยๆ
อืมอืม
นะครับอันนี้ก็เป็นความสุขของคนที่ชอบรถแล้วกัน
เพราะเราอยู่กับรถเราเห็นไงใช่ไหมอย่างเขาอาจจะไม่ได้เห็นอย่างเราเราเห็นว่าบางทีบางอย่างเรามองว่าเอ๊ะแบบนี้ไม่สวยเรา ก็จะแค่ทักบอกก่อนถ้าเขายังแบบว่าอยากจะได้อย่างที่ก่อนทัก
แนะนำ คือยังไงตามใจลูกค้าอยู่แล้วล่ะนะครับแต่ว่าบาง
เราก็ตามใจเขาเพราะสุดท้ายเขาเป็นคนขี่
เราเพียงแค่
เรามองภาพรวม
คนที่อยู่หน้างานเราก็เห็นว่าอันไหนสวยกว่ากัน
อืม
นะครับบางคนเนี่ยอยู่ต่างจังหวัดเลยแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือเขาไม่เห็นของจริงอ่ะนะครับแต่ว่าเราจะนำเสนอให้เขาแนะนำเขาสุดท้ายก็ให้เขาเป็นคนเลือกว่าเอาไง
เรามองภาพรวม เขาไม่เห็นของจริงใช่ ใช่ ถูกต้องถูกต้อง
นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ผมหารถให้ยังไงก็ใจเย็นนะ
อืม ใช่
รอจังหวะรถดีๆรถสวยๆยังไงถ้าหากว่ามีเวลาให้ผมนะครับได้รถสวยแน่นอนครับ
ได้รถสวยแน่นอน